สวัสดีค่ะทุกคนเรามาต่อกันที่ EP 5 เข้าสู่วันที่ 3 ของทริปเซี่ยงไฮ้กันค่ะ เราเริ่มต้นวันด้วยการมาเยือนเทียนอันพันทรีส์นะคะ ตึกดีไซน์สุดล้ำที่เหมือนภูเขาจำลอง โครงสร้างที่เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวขจีตัดกับฟ้าสีคราม บอกเลยว่าถ่ายรูปออกมาคือปังมากค่ะ หลังจากนั้นไปเติมพลังกันที่ First Food Hall นะคะ แนะนำหมูแดงฮ่องกงชิ้นโตชุ่มฉ่ำหวานหอมกำลังดี ตามด้วย Jianbing เครปเครปแป้งกรอบไส้จัดเต็มแบบจีนแท้ที่บอกเลยว่าอร่อยล้ำเกินคำบรรยายค่ะ ก่อนจะไปเดินย่อยกันต่อที่ย่านซินเทียนตี้และเทียนจีฟางนะคะสองย่านสุดชิคที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายวินเทจจะเดินถ่ายรูปมุมไหนก็ออกมา art ทุกช็อตเลยค่ะ ใครชอบเสพงานศิลป์หรือถ่ายรูปลงโซเชียลที่นี่คือที่ที่คุณห้ามพลาดเลยนะคะช่วงคริสต์มาสแบบนี้เราก็ไม่ลืมที่จะแวะเที่ยวชมตลาดคริสต์มาสสักหน่อยค่ะ
มา
เดินชิมของอร่อยแล้วเราก็มาพักจิบเครื่องดื่มเย็นๆ ที่ความจริงตั้งใจจะสั่งแบบร้อนแต่สั่งผิดตามสไตล์คนไทยค่ะแชทมีคาเฟ่คาเฟ่เล็กๆ
ค่ะ
ที่อบอุ่นจนใจฟูเราลองชาเหลืองตัวเด็ดที่หอมและรสชาติเข้มข้นมากค่ะ ใครเป็นคอชาคือห้ามพลาดเลยนะคะหมดวันเราแวะ
ก่อน
Catholic Church โบสถ์สไตล์โกธิกที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครพร้อมด้วยเซี่ยงไฮ้ไลบรารีค่ะห้องสมุดบรรยากาศสงบที่เหมาะแก่การพักใจในช่วงเย็นรับรองว่าคุณจะหลงรักที่นี่แน่นอน
ห้อง
ส่วนในค่ำคืนนี้เราขอปิดท้ายวันอย่างสมบูรณ์แบบที่เดอะบันนะคะ ท้องฟ้าสีดำขลับตัดกับแสงไฟสีทองอร่ามจากอาคารคลาสสิกส่องสะท้อนกับแม่น้ำระยิบระยับดั่งผ้าแพรไหมที่ถูกประดับด้วยเพชรเม็ดโต ฝั่งตรงข้ามกับตึกเก่าแก่นี้ก็คือตึกไข่มุกและก็เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ที่สวยตระการตานั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะต้องกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง โดยไม่ลืมที่จะแวะซื้อของติดไม้ติดมือก่อนกลับติดตามแล้วมาต่อ EP หน้ากันค่ะ